เสียงของ
เอาหัวปีไปให้เพื่อน
พริกอะไร
หัวปีมาตำเหรอ
กินไหมล่ะไม่รู้สิ
เออ มันตำได้ไหม
ได้ที่จะกินน่ะ
เดี๋ยว เออ น่าจะอร่อยเนาะ
แต่ถ้ามันต้องลวกสิเหมือนยำอ่ะ
ตำสดสดสดเลยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ลวก
เนาะพี่เหยินตำไม่กินอ่ะนะ
เออ
ตำหัวปีด้วยนะ
เอาเรื่องกระเทียม
ตำยังไงเนาะหัวปี
อันนี้น้ำตาลใส่กระบอกน้ำตาลเลยอ่ะเอาน้ำตาลมาให้ด้วย
เออตำไปเถอะ
ตำเลยเหรอ
เห็นก็โน่นเอาไอ้นี่ออกเลยที่มันดำๆเห็นไหมลาอ่ะหยิบใส่เข้าไปแล้วในครกแล้วน่ะดูดิเดี๋ยวก็จะน่ะเห็นไหมเออดำๆอ่ะเอาออกทิ้งไปเลยเดี๋ยวมันจะปนไปกับเออเห็นไหม
ตำหัวปีหรือว่าตำมะละกอ
เออทิ้งไปเลย
ทั้งสองตำมาแหละทั้งหัวปีทั้งมะละกอแหละวันนี้กินให้มันเยอะๆเลย
อันเนี้ยของยายเขาฝากซื้อ
โอเค พริกมันมีไหมล่ะ
ผงชุดเอกระเทียมนั่นแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้มันจะไม่เสียเธอ
ไปเช็คกันหน่อยดิ
หืม
ดูเลย
เดี๋ยวถ่ายรูปคุณเหยินก่อน จะลง YouTube สาวเหยิน แห่งเมืองเพชรบูรณ์นะคะ พี่เหยินอยู่อยู่อำเภออะไรนะ
หึ
อยู่อำเภออะไร
วังโป่ง
สาววังโป่งนะคะ
นี่สาวบางโพ
มิสแกรนด์เพชรบูรณ์ค่ะ สาววังโป่งเจ้าค่ะ
ฉันเอาไข่ต้มเอาน้ำพริกปลาทูมากินกับข้าว
ทำอะไรทานคะวันเนี้ยสาววังโป่ง
ตำบักหุ่งตำหัวปี
<laughs>
เป็นยังไงวะตำหัวปี
นี่ไงหัวปียั่วๆนี่ไง
เคยเดี๋ยวเอาไปใส่ต้มข่า
เนอกใส่ต้มข่าอร่อยนะ
เออ เฮ้ยเอามาตำเป็นยังไงวะ
มันจะฝาดเด้อไม่ได้ไอ้นี่ไม่ได้ล้างเกลืออย่างเกลือมันจะฝาดนะ
ก็เดี๋ยวก็ล้างเลยเนาะ อืม
ก็ต้องเอาไปล้างนะ
ตำพรุ่งนี้บ่พริกไม่มี
เออพรุ่งนี้ก็ได้ วันนี้ตำอันนี้ก่อนก็ได้
พริกบ่มี
เออ
เอาไม่บอกนี่ว่าพริกนะ
อะไรพริกไม่มีรู้สึกเอามาตั้งเยอะแยะ
ตำหัวปีเป็นไหม
ยาเอามาอยู่บ่
ไม่ตำตำหัวปีก็ตั้งตำแต่บะเขือแซ่บ
ตำโลด
บีบเขียอีก
เออ มือยังตำก็ได้
มือจังตำ
ใส่ตู้เย็นเอาไว้
ใส่บะเขือคืนบ่
บะพริกเขาเตรียมมาพร้อมอืม
ปัดทอ
ลองกันแล้วกับยานี่บักพริกยานี่
ตำบักแตงพร้อมบ่
เพชรปะไดนี่บักแตงไปให้ยายสนิทตำ
อืม
นี่น้ำตาลปี๊บมันกระดาษเช็ดตัวแต่เช็ดมือ
นี่ก็เอาน้ำตาลทรายมาให้เนี่ย
เดี๋ยว
เออนี่ไง
โอเคขอบคุณ
ตำหัวปีใส่บักเขียบักเขียคืน
กระเทียมเอากระเทียมมาให้ด้วย
นะ
บักเขียคืนบ่
เทียม
ใส่บะเขือคืนบ่
เออสมัครคืนนี่บักพริกเพชรเด้อนี่แต่จะใส่เพชรเด้อนี่ตายเด้อนี่เพชรนี่กินบ่ได้เด้อนี่
ตำเป็น ตำเป็นอยู่บ่
กินเพชรบ่ได้
ตำหัวปีเป็นอยู่บ่
อย่าใส่เยอะเลยจะแตกแตก
เอาไปใส่เลย
เดี๋ยวมันจะเข้าช่องหนู เดี๋ยวจะโดนแบนนะคะคุณพี่ค่ะ
เดี๋ยวมาตำรวจ
เดี๋ยวน้องจะโดนแบนค่ะ
เดี๋ยวเสียให้ยายอันจะยึดตำบักแตง
เออตายแล้ว
<laughs>
น้ำตาลใส่กระปุกมันเหลืออะไรแต่เอามาให้ กระเทียม ปลาเอามาแล้วด้วยยายนี่
วันนี้โชว์ฝีมือส้มตำด้วยเชฟเหยินนะคะ สาวงามแห่งเมืองเพชรบูรณ์ค่ะสาววังโป่งค่ะ
แต่ผงชูรสไม่ได้เอามาให้เด้อขาดแค่ผงชูรสแต่ไปหากันเอาเอง
ชูรสมีอยู่
มิสแกรนด์
มีบอก
มี
เพชรบูรณ์นะคะ
ชูรสซื้อเอามาอยู่
ล้างขวดนี้
ที่เปลี่ยนไปหัว
พี่วิเปิดไมโม่มาเดี๋ยวดูให้ บ่ต้องบอกน้ำดอกเฮ็ดไปโลด
มันนี่ยังคุยฟันอยู่ข้างหัว
หึ
มานี่พี่น้ำหัวมา
ผู้ช่วย
โอ้เห็นแต่ดากยาโอ้ย
ไม่ใช่
เต็มกล้องแล้วไปบังไม่เยอะให้ยัง
ไปทางนู้นเขาถ่ายรูป
เขากำลัง
มาทางพี่คุณย่า
อยู่
ตกใจกินเลย
พูดเห็นแต่ดากเต็มดากกะโลด
ไป
รหัสค่ะ
นั่งเฉย
กินบอก นั่งเฉยๆ
เออ
อย่าวุ่นวาย
อ่าเอาแล้วเว้ย
มีหน้าที่คอยกินจบ
<laughs> เป็นจังไดคะ
เดี๋ยวจะทำให้กิน
อืม
มันตำเลยถั่วน่ะตำตำตำแตงนี่กูจะให้เพื่อนกูตำให้กินนั่นเลยปลาร้า
เออ ปลาร้าน้ำตาลกระเทียมเอามา
มันมีหลายบัญชีจัง เอาบัญชีไหน
ก็ทำเองแล้วเรา
ขาดขาดขาดผงชูรสเท่านั้นน่ะ
เราลองทักรถรถมี
นี่ไงชูรส
ก็นั่นน่ะก็ขาดผงชูรส
มีอยู่
จะดูยังไงวะ
เขาแยกกันเอามาเมียน้อยให้เอากระเทียม เอาปลาร้าเอานี่มาเมียหลวงเอา
พี่พี่ไปธนาคารดีกว่า เดี๋ยวน้องทำผิดพลาดนะ
ตำเลยสองเลย
ไปบอกมันว่าพี่สมัคร
พร้อมเพย์
พร้อมเพย์
ขายที่น้ำมัน
เป็นรหัสบัตรประชาชนให้หน่อย ใส่รหัสบัตรประชาชน
ล่างเลยบอเนี่ย
ที่ว่าจะได้เงินมสามสามอ่ะเขา
อืมม มสามเก้ามสี่สิบก็บอกมันเลยเดี๋ยวมันทำให้
มันรู้ กดสมัครพร้อมเพย์บัตรประชาชนค่ะ
อืม พรุ่งนี้ค่อยไปก็ได้
ไอ้นี่ไม่ใช่เหรอเราสมัครเองก็ได้ไม่ใช่เหรอ
เงินมันจะเข้าวันไหน สมัครเองก็ได้แต่ว่าเฮ็ดบ่เป็นไง
บัตรประชาชนมาใส่ก็ใช้ได้แล้ว
ก็เลยบ่กล้าเฮ็ดเนาะ ไม่ ไม่หรอกเราไม่กล้าทำกลัวไปทำของเขาล็อกมันเงินมันไม่เข้าอย่างเงี้ย
ย้ายแม่งมาเข้าของเราจบ
เนาะ
ที่ตัวไหม
หัวเราะแบบสะใจมาก
เสียงหัวเราะเนาะ พรุ่งนี้ก็อีกวันหนึ่ง เสาร์อาทิตย์นี่คิดถึงตายเลย
งั้นงั้นแหละ
อืม
อืม
วันนี้แม่วันนี้แม่งไม่โทรถามเลยว่ามาถึงหรือยังทำอะไรเนี่ยไม่โทรถามเลยขยันด่าตามหมูเขาคงแบบอะไร
มันคงไม่ถามแม่งแล้ว หายอยากแล้ว
happy อะไรเขาสักอย่าง
เขาคงคิด
หายอยากแล้วแหละเข็ดแล้วแต่เธอโทรหายายนีกลางคืนอ่ะ ฉันก็มั่งอ่ะ
อ้าวผัวเมียเขาก็ต้องเอ้ยเมียน้อยเมียหลวงเขาต้องปรึกษาหารือกันนะดิ ว่าเวรใครเวรใครเว้ย
เป็นเป็นเธอสามวันเป็นฉันสี่วัน
เนี่ยเคลียร์กันแล้วเนี่ยเสาร์อาทิตย์ให้ยีนีเขา อืม
ขึ้นตาม เดี๋ยวต้องเสีย โอเคส่งมาเนี่ย
เสาร์อาทิตย์ให้ยานีเหรอ
ตำเนี่ยตำเนี่ย
ที่บ้าน
ตำของภาพปลาเช่นเนี่ยมันก็มี
อืม
มันยังหันที่มือก็เลยเอามาสองมาสอง
ยายสนิท ใหญ่ๆเด้อมันชอบของใหญ่
ฮะ
มันชอบใหญ่
ใหญ่ที่ไหน ไม่ชอบแล้วเหรอใหญ่ๆ
เออมันชอบแต่ไหนแต่ไรแล้ว
แบบนี้เล็กๆนะอีกแบบจะอีกแบบต้องเอาใหญ่
บ่มักเด้ใหญ่ๆบ่มักบ่เคยมักเลยตั้งแต่ทีแรกยันป่านนี้ก็บ่มัก
ๆแมนบอ
นี่ปลั๊กอะไรวะสีดำ
แมนบอ
ปลั๊กสีดำอะไร
แน่มึงก็ปักมะข้าวออกเซโง่อีกแล้วไง
ปักสีดำปักหม้อข้าว
โท โทโง่อีกแล้วไง
สางเป็นอย่างเงี้ยแหละเนาะ
อืม
ก็มึงถามไม่คิด
ไม่ได้อมก็อย่างเงี้ยแหละ
มึงก็ดูสิว่าปลั๊กเขาใช้อะไร
ก็ถึงถามปลั๊กอะไร
มึงไปถามยายสนิทยายสนิทเขารู้เรื่องปลั๊กเหรอมึงถามกูนี่ เอามะข้าวออก แล้วก็เสียบซะเดี๋ยวแบตจะหมด ถ้าแบตหมดปัญหาเกิดแน่
เดี๋ยวเฮียโทรมาไม่ได้ ไม่น้อยอะไปเอาที่ชาร์จไหนนะ
นี่น้ำในถังหนูตักมาสองถังล้างได้นะ
อะไรนะ
ข้างนอก
ล้างตรงนี้เหรอ
ใช่ล้างได้เลยหนูตักมาถังหนึ่งครึ่งถังเลยแต่หนูแบ่งเป็นสองอัน
ยาวดีกว่ามีแต่ขี้ดิน
เนี่ยไปล้างเลยเพราะยังไม่ได้จุ่มอะไรเลยเหมือนกันหนูตักขึ้นมาหนูแบ่งเอาไว้นั่นน่ะ เผื่อไว้ล้างมือ
คือไปนั่งอยู่พุ่น
มันนั่งจังได เมียหน่อยไป
ล้างไว้ในถังเลยยาย
เก็บ
เออถังหนูเอามาน่ะ
เมียน้อยแย่งพื้นที่บ่
อันไหนใช้แล้วแยกออกไปเลยนะ เดี๋ยวเวลาหนูล้างมือล้างนี่จะได้ล้างผ้าหนูจะได้แยก
ฟ้าวๆแน่
ไม่
ห่วยหิว
มีดบาดมือ
<laughs> มันฟันเลือดออกโลด
โอ้วันนี้หวยลาว ทำแต่งานไม่มีเวลาทำหวยลาวเลยวันนี้
ก็ทำสิ
ไม่ได้เอาใบทำมาทำไม่ได้หรอก
จะได้ซื้อ
ซื้อด้วย ไม่ได้เอามากระดาษปากกาก็ไม่เอามาเออฉันอยู่ว่างๆฉันไม่ได้ทำงานฉันทำแต่หวยนะ
เข้าไหมล่ะ
มันเข้าตัวเดียวแต่มันต้องรูด ไม่รูดก็วิ่งอ่ะ
เหรอ
อืม
ตกใจไม่มันยาวเลย เอาไม่ยังไงเนี่ย
อันนี้แข็งไว้
วันนี้หวยไทยทำได้สามอ่ะเล่น
เอาไว้เลย
เอามากินกับพริก
สามสี่กับสามแปดมันออกสามสอง
เออเอาไว้ เอาให้หน่อยเอาไว้นะนะ
เราหาจับตัวใส่ไม่ถูกถ้าจับตัวใส่
ยายจะเอาเด้อ
ไม่เอาหรอก
เล่นอ่ะมันต้องเล่นสิบตัวเก้าตัวถูกเวลาบนล่างก็เท่าไหร่สี่สิบตัวเข้าไปแล้วอ่ะกลับบนล่างอ่ะ ถามว่ามันได้กำไรแต่แต่มันได้น้อยถ้าเกิดไม่ออกมาแม่งก็ลงทุนเยอะเสียดายชอบตัวไหนก็ใส่ลงทุนสามสี่ร้อยซื้อตัวหนักๆไปเลยถูกก็ถูกไม่ถูกก็ช่างมัน เราไม่มีปัญญาไปวิ่งเพราะเราวิ่งใช้เงินเยอะ
วิ่งมาเหนื่อย
ใช่แค่เดินนี่กูก็จะตายแล้ว
แค่เดินก็ไม่ถึงแล้ว
เดินนี่ก็ตูดบิดไปบิดมา
น้ำปลาอยู่ไหน
น้ำตาลปี๊บนี่เป็นก้อน
นู่นน้ำตาลทรายอยู่ข้างบนเลือกเอาน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายใส่เอา แล้วแต่เธอ
มอง สาวสวยนั่งมอง
เอานั่งรอกินไง
ทำไม่ถูก
รอรอเพื่อนทำ ใส่น้ำตาลทรายด้วยนะ เพื่อนสองอันเลยจะได้อร่อย เชื่อเด็
พอแล้วมันหวาน
ก็ใส่ใส่เขาเรียกอะไรนะ
อืม
หย่อนไปนิดนึง เรียกเป็นกระใสอ่ะ
หาชูรสไม่เห็น อันนี้บอก
มันจะรถอยู่ถุงนั่นได้เย็นเลย
นี่ไงผงชูรสเนี่ย
มึงเอาหยังกับมันตา
น้ำตาลหยิบได้แต่หยิบผงชูรสไม่เจอ ถ่ายคลิปอยู่ยาย
มาพอด่าอีกแล้ว
มัน
อุ้ยเอาด่ามาใกล้อีกแล้ว
อยากจะอยากจะเอาด่าเข้ากล้องจัง
ใส่เท
เฮ้ยอย่าเค็มดิ อย่าใส่เยอะนะผงชูรสนะ
ใส่หลายแซ่บหลายใส่เบิดฮ้อเด้อ
เดี๋ยวหมอยจะร่วงหมดมันมีเศรษฐีไว้มั่ง
นี่มันลงวิดีโอหมดเลยนะเสียงอ่ะ
โดนแบนแน่นอนเลย
เออ เสียงเข้าวิดีโอเขาหมดเลยนะ
ไม่ทันแล้ว
จุหลายรอบแล้วบอกเบา
เอ๊ะมันก็ลืมกันได้นี่หว่ามันจะตอกย้ำอะไรฮะ มันจะย้ำอะไรนักหนา
ยาวเข้าออกเนี่ย
ๆเขาฟาดแม่งด้วยด้ามไม้กวาดเลยมัน
ลืมลืม
<laughs>
ในวิดีโอน่ะ
คนมันก็ลืมกันมั่งแหมไม่ได้แต่
ดาราประจำช่องด้วยนี่
ช่วยไม่ปาดตลอด ใช้อย่างอื่นมั่งก็ได้
ดาราสาวประจำช่อง น้องเหยิน สาวงามแห่งเมืองเพชรบูรณ์ อำเภอวังโป่ง มิสแกรนด์เพชรบูรณ์
เอาปลาร้าใส่เลย
โคกันใหญ่ๆ
ถ้าตำส้มก็พอแล้ว
ค่ะตาม ปลาร้าใส่ให้หมดไปเลย
มาชิมหน้า
เออ
พอแล้วมันจะเค็ม
มาชิมหน้ากล้องแล้วนะพี่เหยิน เอายั่วๆ ทำหน้าตายั่วๆนะ
ทำหน้าตา ตลกตลกเลยเย็น
<laughs>
แล้วลองชิมมัน
เดี๋ยวยังไม่ทัน
คือน้ำลายนะ
ชิมชิมมึงอย่าไปปั่นมัน
บุ้ย ปั่นสากพร้อมหามเอ้ย <laughs>
อาชิม
เร็วยายนีน้ำลายแตกแล้ว
ว่าต้องนัวกับอ้ายหน่อย
อ่า
เป็นจั่งใดย่า
สำหรับยาบ่แซ่บมันเผ็ด
โอ้ย
เออเผ็ดอะไรเผ็ดเลย
เดี๋ยวชิมก่อน
มันจางอีห่ากินมึง
เดี๋ยว เดี๋ยว
จางบ่
ไม่จางไม่จาง มันเค็มแล้ว
ปากแต่ละคนไม่เหมือนกัน
มันก็แซ่บแล้วอ่ะ
อืม
ถ้าอย่าเผ็ดเลยน้อง
อันนี้ก็พอแล้วยังจะมา
จ่ายไปนู้นเลยจะได้เปิดทีเดียวเดี๋ยวหนูฟัง
ปากแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
ว่ายง่ายให้โตเร็วๆเดี๋ยวต้องมา
คนเผ็ด ไม่โตแล้ว
อืม
แต่ก็ยังว่าง่ายอยู่นะ
เผ็ดขึ้นมาเลยนะ
รีรีใส่อีกก็เค็ม
เฉยๆก็ได้
โอ้ย
อ่ะ
เผ็ดอะไร
เผ็ดหลายเผ็ด
โอ้ยหัวข้อบ่
เทียมมาใส่ตู้เย็นไว้เด้อ
นั่นไง
แสดงว่าเยอะหน่อย
อืม
เราใส่พริกมันต้องเยอะเพราะว่าแกงมัน
พออย่าใส่เยอะนะ